จอห์นดิกเกิลเอาประสบการณ์ชีวิตของเขาที่เปลี่ยนจากคนคิดลบเป็นคนที่คอยหาโอกาสจากความสำเร็จในชีวิตอยู่เสมอ ตั้งใจมาทำเป็นหนังสือที่ชื่อว่า How to Change My Life หลังจากที่หนังสือของเขาออกวางจำหน่ายได้ไม่นาน จอห์นได้รับโทรศัพท์มาจากสำนักพิมพ์ว่าหนังสือของเขาขายดีมาก เขาสังเกตเห็นว่าคนที่มาร่วมงานส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้ชาย เมื่อจอห์นกลับมาถึงบ้าน เขาลองเปิดหนังสือของเขาดู แล้วพบกับความผิดพลาดอย่างหนึ่งที่ชื่อหนังสือของเขาพิมพ์ว่า How to Change My Wife จอห์นรีบโทรไปบอกที่สำนักพิมพ์ ให้รีบเปลี่ยนชื่อหนังสือของเขาเป็น How to Change My Life อย่างที่เขาตั้งใจไว้ในตอนแรก ก่อนที่หนังสือจะถูกตีพิมพ์เป็นครั้งที่ 2 แต่หลังจากที่หนังสือล็อตใหม่ถูกตีพิมพ์ออกมา กลับพบว่ายอดขายของหนังสือนั้นตกลงมากกว่าที่ควรจะเป็นทำให้จอห์นนั้นรู้สึกเสียใจและผิดหวังอย่างแรง จอห์นคิดทบทวนอยู่พักใหญ่ถึงความผิดพลาดของเขา จู่ๆเขาก็เกิดความคิดที่บ้าบิ่นขึ้นมา เขาจึงตัดสินใจที่จะทำหนังสืออีกเล่มหนึ่งโดยใช้ชื่อว่า How to Change My Size เพื่อให้พ้องเสียงกับหนังสือเล่มเก่าของเขานั่นเองหนึ่งวันถัดมาหลังจากที่หนังสือของเขาถูกวางจำหน่าย มันกลับกลายทำให้ยอดขายของเขาเนี่ยดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จนทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต มีชื่อเสียงโด่งดัง มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย เขาคิดทบทวนถึงเรื่องราวที่ผ่านมา ได้ให้อะไรกับเขาบ้าง 1. ถ้าเราเอาความผิดพลาดในอดีตมาเรียนรู้ เราจะได้มองดูโอกาสในการประสบความสำเร็จในภายภาคหน้า 2. คนเราชอบความจริงจังที่มาพร้อมกับความสนุกและเกี่ยวข้องกับตัวเขา และ 3. พลังแห่งถ้อยคำมีอานุภาพสูงมาก เวลาที่เราพาดหัวคอนเทนต์หรือเรื่องราวใด ๆ เราต้องใส่ใจเรื่องนี้ให้ดีๆ